ก็สวัสดีนะครับสำหรับชาวหนังกลางแปลงนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับที่ชอบ หนังกลางแปลงนะครับ สำหรับท่านที่ใช้โปรเจคเตอร์นะครับก็นิยมเบิ้ลสองกันนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำหรือว่าสอนให้กับมือใหม่นะครับสำหรับท่านที่เป็นแล้วก็ข้ามได้นะครับเราแนะนำมือใหม่หัดเล่นนะครับบางท่านยังทำไม่เป็นนะครับบอกฉายได้แต่เครื่องเดียวนะครับสองเครื่องทำไม่เป็นเดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการใช้นะครับมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราได้ฐานเบิ้ลมาแล้วเนี่ยนะครับเราก็หมุน ตั้งนะครับตั้งให้หน้าด้านหน้านะครับให้ขนานกันกับ ขอบขอบฐานนะครับ นี่ครับถาดนะครับให้ขนานกันนะครับ อันนี้ก็ให้ขนานกันทั้งคู่กันนะเราตั้งให้ได้ ให้ขนานกันให้ได้ที่นะครับ เพื่อเวลาเรา ฉายนะครับหรือว่าเราปรับเราจะหมุนพวกนี้น้อยครับหมุนไม่เยอะนะครับเพราะว่ามันได้ฉากแล้วมันจะหมุนนิดๆหน่อยๆนะครับบางท่านไปตั้งเบี้ยว แล้วไปหมุนตรงนี้เยอะบางท่านบอกหมุนเกลียวไม่พอเพราะเราตั้งหน้ากล้องหน้าเครื่องเบี้ยวนะครับเนี่ยฐานเบี้ยวแต่ถ้าเราตั้งฐานตรงแล้วเนี่ยให้ขนานกันแล้วเนี่ยมันจะทำการหมุนตรงนี้น้อยนะครับไม่เยอะนะครับเดี๋ยวลองใส่เครื่องดูนะครับ นี่นะครับเวลาใส่เครื่องไปก็ ให้หน้าเครื่องขนานกันนะครับขนานเหมือนกันนะครับเนี่ยขนานกันไปนะครับ มันจะตรงนะครับ ก็ใส่เครื่องสองเข้าไปนะครับ เหมือนกันนะครับ ขนานนะครับขนานอย่างเดียวเลยนะครับ สำหรับของเราจะมีที่บังนะครับหน้ากล้องนะครับ พิเศษนะครับรุ่นนี้ ที่บังหน้ากล้องเป็นระบบแม่เหล็กนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนเรื่อง สมมติว่าเราฉายนะครับเราก็เปิด เวลาเราจะเปลี่ยนเรื่อง หนังนะครับ แล้วก็ปิดได้นะครับเพื่อไม่ให้เห็นชื่อเรื่องหนังหรือ ให้เจ้าภาพเห็นนะครับบางทีโอ้เจ้าภาพมองดูโอ้ชื่อหนังเต็มเลย อยากได้เรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับปิดเลยครับหมดปัญหาเราทำด้านหลังนะครับ ถ้าท่านใช้โน้ตบุ๊กก็ทำที่โน้ตบุ๊กนะครับแล้วเวลา เวลาจะปล่อยหนังออกเราก็ เปิดเลยนะครับ ปิดไว้นะครับ สำหรับท่านที่ใช้โน้ตบุ๊กก็ด้านหลังนะครับ เราจะมีที่วางโน้ตบุ๊กนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับเป็นระบบแม่เหล็กดูดติดถ้าเราไม่ใช้ นี่นะครับโน้ตบุ๊กท่านที่ใช้โน้ตบุ๊กนะครับ วางได้เลย นะครับ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ วิธีการเบิ้ลนะครับ วิธีการเบิ้ลก็ของผมมีอยู่สองแบบนะครับ เบิ้ลจากโลโก้ในเครื่อง แล้วก็เบิ้ลจากไฟล์หนังข้างนอกนะครับ อันนี้ผมตั้งเป็นโลโก้ในเครื่องนะครับ ในเครื่องโปรเจคเตอร์นะครับ จะมีวิธีตั้งให้นะครับ เขียนว่าโลโก้นะครับ เราจะใส่รูปอะไรก็ได้นะครับ ตั้งไว้ในเครื่องโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟล์หนังมาย่อขยายนะครับ พอเราตั้งโลโก้จากโลโก้เสร็จแล้วเราฉายหนังมามันก็จะทับกันเป๊ะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบนะครับ ผมตั้งไว้นะครับเป็นโลโก้นะครับ นี่นะครับเป็นโลโก้นะครับ ทั้งสองเครื่องเลย ถ้าเรายิงทับกันได้ เราฉายหนังมาก็ทับกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการซ้อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวล่างนะครับ ที่ผมเปิดหน้ากล้องมานี่เป็นตัวล่างนะครับ เราตั้งที่ตัวล่างก่อนเลยนะครับ ให้ตรงให้ขนานกับขอบจอด้านล่างนะครับ นะครับเราก็หมุนข้างๆมันเอียงนะครับ เราก็หมุนครับ หมุนไปนะครับ อ่าให้มันขนาน ถ้าเรามองดูแล้วว่ามันขนาน กับขอบจอด้านล่างเราก็ปล่อยตัวบนนะครับของผมจะมีฝาบังนะครับ อาจจะปิดตัวล่างเดี๋ยวจะดูตัวบน มันจะไม่เท่ากันหรอกครับ ตัวบนเปิดมานะครับ นู่นนะครับ สูงและเอียงเปิดตัวล่างให้ดูนะครับ น่านะครับ ไปคนละเรื่องเลยนะครับ ทีนี้เราก็มีวิธีเราก็จะใช้ตัวบนลงมาหาตัวล่างนะครับ อันดับแรกเราก็หมุนให้มัน ได้ฉากกันก่อนนะครับ หมุนตัวริมนะครับนี่นะครับ เพราะมันเอียงอยู่ครับตัวบนนะครับ นี่คือตัวบนนะครับ ตัวบนเอียงเราก็หมุน ให้มันได้ฉากนะครับ สังเกตเส้น เส้นให้มันขนานกันนะครับ นี่นะครับค่อยๆหมุนนะครับ อ่าใกล้ละ อ่าสังเกตดูนะเส้นจะขนานกันหมดแล้วนะครับ ตอนนี้มันเอียงซ้ายนะครับ เอียงไปทางซ้ายเราก็ปัดนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปัดนะครับ ปัดเข้ามาหากัน ไม่ยากนะครับ ปัดเข้ามาหากัน แค่นี้นะครับเนี่ย ปัดเข้ามาหากันก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็ หมุนข้างบนลงมานะครับ ให้มันทับกัน นี่นะครับซ้อนกันแล้วนะแบบคร่าวๆนะครับ ครับมาตอนนี้เรามาดูกันนะครับ การย่อขยายแบบใช้ไฟล์หนังนะครับ ใช้ไฟล์หนังผมจะใช้ InWink นะครับ InWink มันย่อขยายดีนะครับ ใช้ InWink นะครับ ผมเปิด InWink มาแล้วนะครับ เราเลือกหนัง เลือกหนังที่สว่างที่สุดนะครับผมเลือกเรื่องเหลือแหล่นะครับ หนังไทยมันจะสว่างมากนะครับ แล้วก็กดเลือกไปเลยครับ อ่าเดี๋ยวรอหัวม้วน แป๊บหนึ่งนะครับ เราเลือกเฟรมที่สว่างที่สุดนะครับเพื่อจะดูขอบการทับของมันนะครับมันจะดูง่ายนะครับเราอย่าไปเลือกหนังมืดนะครับถ้าเลือกหนังมืดแล้วมันจะดูยากนะครับเราเลือกเฟรมที่สว่างที่สุดเดี๋ยวผมจะเลือกเฟรมที่สว่างที่สุดนะครับ อ่าจบหัวม้วนนะครับเดี๋ยว เลือกเลยนะครับเรากด stop ค้างไว้เลยนะครับ เพื่อเราจะย่อลง จริงๆแล้วถ้าฉายหนังจริงๆมันจะเต็มขอบสีน้ำเงินนะครับนี่มันฉายใกล้นะครับ เราสมมุติว่าเต็มขอบสีน้ำเงินอยู่นะครับ อ่า เปิดหน้ากล้องเดียวก่อนนะครับ อ่า นี่นะครับอ่าเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเป็นเฟรมที่สว่างนะครับเวลาทับกันมันจะดูง่ายเราก็ ย่อเลยนะครับวินวิ่งมันจะมีที่ย่อให้ โอเคครับเนี่ยนะครับย่อเข้ามา ให้เล็ก เล็กเล็กลงกว่าจอสีขอบสีน้ำเงินนะครับเพราะมันจะดูง่าย อ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เราก็เปิดอีกเครื่องหนึ่งทับไปเลยครับเหมือนเดิมนะครับ อ่าเปิดอีกเครื่องหนึ่ง สมมุติว่ามันไม่ตรงนะครับผมสมมุติว่ามันไม่ตรง เราจะทับด้วยไฟล์ไฟล์หนังนะครับเราก็หมุนเหมือนเดิมนะครับ หมุนเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับโลโก้เนี่ยนะครับหมุนให้มันได้ฉาก ให้ขนานกันนะครับ นี่นะครับขนานกันแล้วแต่ก็ปัดเข้าหากันนะครับเหมือนเดิมนะครับปัดเข้าหากัน ปัดเข้าหากัน ครับเนี่ยทับกันแล้วครับปัดเข้าหากันแล้วก็ กดลงมาหาตัวล่างนะครับเราปรับเฉพาะตัวบนนะครับท่านถ้าเบิ้ลนะครับเราจะปรับตัวบนตัวล่างเราจะตายตัวนะครับปรับแล้วไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับตัวตัวล่างนะครับ หมุนทับลงมา ดูขอบให้มันขนานกันนะครับฝั่งนู้นยังปีนอยู่นิดนึง หมุนลงครับ หมุนให้มันขนานกันนะครับ หมุนลงอีกทีนึง น่าจะโอเคนะครับประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าท่านฉายมาแล้ว กรอบสี่เหลี่ยมไม่เท่ากันนะครับเอาตัวล่างเป็นหลักแล้วก็มันจะมีตัวโยกอยู่ข้างใน ข้างบนเครื่องนะครับ โยกให้สี่เหลี่ยมมันเท่ากันนะครับ มันจะมีตัวโยกอยู่ ตรงที่ปรับนะครับของ Epson นะครับ มีตัวโยกสี่เหลี่ยมนะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ ท่านโยกตัวนี้หาก็ด้วยด้วยนะครับ แต่ของผมมันตั้งไว้แล้วนะครับ มันจะง่าย โอเคนะครับ ตามนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ ฐานเบิ้ลนะครับ สั่งได้นะครับ ฐานเบิ้ล เรารับทำนะครับ ตามขนาดเลยนะครับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่สั่งได้นะครับ ฐานเบิ้ลนะครับ รุ่นนี้จะมีฝาเลนด้วยนะครับ แล้วก็มีที่วางโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์โทรไว้ท้ายคลิปนะครับ ติดต่อมานะครับ เต๊ะโฆษณานะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ